ผมเข้าจุดนี้นะครับ buy ขึ้นไปนะครับ สองพัน pip นะครับ ผมออกหลอดสาม
ครับ
บวก หกพัน เห็นไหม ผมเข้าจุดนี้ sell นะครับ ผมเก็บอ่า หนึ่งพันสี่สิบหก pip สุดท้ายครับ ถ้าเราเทรดตามเทรนเนี่ย
อืม
สุดท้ายเราก็ลงมาเก็บเห็นไหม พันสามร้อยกว่า pip นะครับ สามสิบหก เดือน
ครับ
จากเงิน สามพันน่ะ กลายเป็นเงิน สอง ล้านน่ะ คุณว่าเยอะป่ะ เรายังไม่อะไรเลยนะ
ครับ
นะครับ พอร์ตเราติดลบไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ
อ่า
อย่างที่บอกไปครับ รวยเร็วมีจริงเหรอ ใช้สติครับ
พี่โบครับเราจะเทรดยังไงให้มันชนะตลาด
เทรดยังไงให้ชนะตลาด ถ้าอยากชนะตลาดนะ การเทรด sideway การเทรดสั้น ยังไงก็ไม่ชนะตลาด ถ้าจะชนะตลาดนะ
ครับ
เราต้องเทรดนะครับมากกว่า ห้าร้อย pip ต้องเทรดพัน pip เท่านั้น คำถามคือการที่กราฟเนี่ยวิ่งพัน pip วิ่งทุกวันปะไม่มีทาง คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับกราฟเนี่ยจะ sideway จะ run trend จะ breakout เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมถึงไม่ได้เทรดทุกวันนะครับจะเทรดสัปดาห์หนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่ง ครั้ง มากสุดแล้วนะประมาณสัก สอง ครั้ง แต่บางสัปดาห์เนี่ยถ้าไม่ได้เทรดก็คือไม่ได้เทรดเลย เพราะว่าการเทรดเนี่ยมันมีเรื่องของต้นทุน
ครับ
ในการเทรด เราใช้บริการจากโบรกใช่ไหมครับโบรกจะมีค่า
ครับ
spread ถ้าวันเนี้ยพอร์ตเราหมื่นเหรียญ spread ทองเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ พอร์ตหมื่นเหรียญนะ ออกล็อตหนึ่งอะ
ครับ
over lot ไหม
ไม่ over lot ผ่านหมื่น
spread สามสิบ เราเสียค่า spread เท่าไหร่
สามสิบเหรียญ
เราเสียค่าบริการ สามสิบ เหรียญ ถ้าเราเทรดวันละ สิบ ครั้ง เราจะโดนค่าบริการเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย เหรียญ ถ้าเราเทรดทุกวันล่ะ
ก็บวกไปสิบไม้ต่อวันก็วันละสามร้อยเหรียญ
วันละ สามร้อย เหรียญ ยี่สิบ วัน สาม สอง หก หกพัน เหรียญ พอร์ตเรามีเท่าไหร่ครับ
หมื่นเหรียญ
คำถามคือยังเรายังไม่ทำทันอะไรเลยอ่ะใช่ไหม
ไม่ทำอะไร
เรายังไม่อะไรเลยนะ
ครับ
นะครับ พอร์ตเราติดลบไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
อืมแล้วทีนี้ที่พี่บอกว่าพี่เก็บห้าร้อยถึงพัน pip อะโชว์คนดูหน่อยได้ไหมวันเนี้ย
โอเค เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ทุกออเดอร์เลย เดี๋ยวให้ดูเลยครับว่าการเทรด
ครับ
นะครับ พัน pip
อืม
เทรดยังไง อ่ะ สังเกตได้เลยว่า เวลาที่ผมเทรดนะครับ พอร์ตนี้นะครับ ผมเปิดมา สามหมื่น เหรียญนะครับ ก็ปั้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการถอนออกมานะครับ ก็เอาถอนเอาเงินไปลงทุนนี่แหละนะครับ อ่ะ มาดูครับว่า ออเดอร์แรกของผม เทรดตรงไหนนะครับ ถึงละ โอเค อ่ะ มาดูนะครับ นี่ เห็นไหม ผมออกหลอตห้า หลายคนอาจจะคิดว่าผม over lot
อืม
ก็ over lot จริงๆครับ
มันคือท่าไม่ตายของพี่
ใช่
เออ
มันคือท่าไม้ตายของเรา แต่ในตลาด Forex สิ่งที่เราคิดว่ามันชัวร์แล้วมันก็ไม่ชัวร์
<laughs> อืมอืมคัดก็คัด
นะครับ นะครับ แต่ที่ผมออกหลอตห้าเพราะผมคิดว่ามันชัวร์
ครับ
ถ้ามัน rebound ลงมาแล้วมาชนแนวรับตรงนี้ ถ้ามันลงต่อผมสามารถเอาเงินอีก สามหมื่น เหรียญเข้าไปเติมได้มันคือเงิน
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
ถูกไหม แล้วมีเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาแก้ แต่ถ้า สามหมื่น เหรียญนี้เป็น สามหมื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
คำถามคือผมกล้าออกปะ ผมก็ไม่กล้าออกเหมือนกัน
ครับ
นะครับ อ่ะมาดูนะครับ ไม้นี้นะครับ ลากลงไปเนี่ย สองพัน pip นะครับ
โอ้โห โอ้
ติดลบหมื่นเราเทรดตามเทรนเทรนมันขึ้นนะครับเทรนมันขึ้นถ้าไปดู day เนี่ยเนี่ย day มันเทรนขึ้นน่ะเราสามารถปล่อยได้
อืม
แต่อย่างที่บอกอะครับ forex มันก็ไม่มีอะไรชัวร์อยู่แล้วมันไม่มีอะไรชัวร์อยู่แล้วนะครับถ้าหลุดก็ต้อง cut มาดูไม้ที่สองครับเข้าไปดูที่ เอช หนึ่ง อ่ะมาดูครับ ไม้ที่สองครับ เห็นไหมไม้ที่สองผมเก็บเท่าไหร่ครับ ผมเข้าจุดนี้นะครับ buy ขึ้นไปนะครับ สองพัน pip นะครับผมออกหลอดสาม
ครับ
บวก หกพัน พอผมเข้าไปปั๊บเนี่ยผมจะปิดเลยไม่ยุ่งกับมันเลยออกจากตลาดไปทำอย่างอื่นเลยครับเห็นไหมเนี่ยจังหวะที่มัน sideway sideway เนี่ยผมไม่เล่นเลยครับ
ครับ
ผมบอกเลยครับถ้ายังเทรด sideway อยู่คุณไม่มีทางชนะตลาดอ่ะมาดูไม้ต่อไปนะครับเห็นไหมผมเข้าจุดนี้ sell นะครับผมเก็บ หนึ่งพันหก อ่า หนึ่งพันสี่สิบหก pip อ่ะมาดูนะพอผมเก็บเสร็จปั๊บนะครับผมก็ปล่อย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 นะครับเนี่ย sideway sideway ก็ไม่ไม่เยอะนะ sideway เนี่ยห้าหกร้อย pip นะเนี่ยเห็นไหมแต่ผมไม่เล่นใครเล่นผมไม่เล่น อ่ะ ดูครับผมมาเข้าจุดนี้ครับเห็นไหมผมจะเก็บพัน pip เห็นไหมหนึ่งพันสี่สิบเก้า pip นะครับพอเก็บปั๊บผมไม่เข้าต่อ
ครับ
สังเกตไหมว่าถ้าดูประวัตินะครับผมเทรดนะครับวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบหกห่างกันกี่วัน
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แล้วมาเทรดอีกทีวันที่สามสิบเอ็ดห่างกันกี่วัน
ก็เป็นอาทิตย์เหมือนกัน
อาทิตย์ปะ
อืม
คำถามคือเวลาที่มันวิ่งพัน pip
อืม
มันวิ่งทุกวันเปล่าสังเกตไหมว่าผมจะเก็บที สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นก้อนเป็นก้อนเราหารหมื่นใช่ไหมครับเราออกหลอดเท่านั้น
ครับ ครับ
ถ้าเราเก็บพัน pip เราจะเก็บทีได้รอบละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับผมปล่อยเลยครับปล่อยปล่อยปล่อยไปเนี่ยนะครับลากลงมาก็ปล่อย sideway ผมไม่เทรดเลยนะครับผมมาเทรดอีกทีเนี่ยนะครับเห็นไหม
ครับ
พอหลุดแนวรับมาปั๊บผมมาเข้า sell พอ sell ไปปั๊บเป็นไงวิ่งขึ้นไปพันกว่า pip นะครับผมก็ปล่อยนะครับปล่อยปล่อยเลยนะครับที่สำคัญคือถ้าเราเห็นเห็นวันนี้ไหมครับมันมีข่าววิ่งเนี่ยแรงๆถ้าวันนี้เราไม่ over lot ยังไงเราถือได้นะครับผมจะไม่สนใจข่าวพอเก็บไปปั๊บเนี่ยผ่านมาตั้งหลายวันครับมาเข้าตรงไหนต่อนี่ครับผมเข้าจุดนี้ปั๊บผมเล็งเลยครับเวลาเก็บผมเก็บนี่ครับเกินพันไหมเกินพัน
ครับ
เห็นไหมแต่ก็ไม่ได้ลงไม่ได้ลงเลยนะ Forex เห็นไหมทำไมถึงต้อง Money Management และยิ่งพอร์ตเริ่มโตพอร์ตเริ่มเป็นหลักแสนมันหารหมื่นไม่ได้แล้วนะครับมันต้องหารสองหมื่น
ครับ
นะครับเนี่ยดูเด็ดดอดาวขึ้นไป พันกว่า pip ข้ามวันขึ้นไปพันสองร้อย pip นะครับสุดท้ายครับถ้าเราเทรดตามเทรนเนี่ย
อืม
สุดท้ายเราก็ลงมาเก็บเห็นไหมพันสามร้อยกว่า pip คือเราไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวันเราเน้นจังหวะชัวร์ๆเนี่ยครับ ไม่ชัวร์ไม่เทรด
อืม
นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับก็อย่างที่บอกครับเราเราต้องมองระยะยาวถามว่าเทรดแบบเนี้ยนะครับจะชนะตลาดยังไง
รวยช้า
รวยช้านะครับอย่างที่บอกไปครับรวยเร็วมีจริงเหรอใช้สติครับวันนี้สำคัญคือเราต้องมีแผนการเทรดจำได้ไหมครับวันนี้เรามีพอร์ตนะครับแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะนะครับเราเทรดแค่สัปดาห์ละครั้งกระสุนมีแค่นัดเดียวถ้าไม่ใช่ไม่ต้องเทรดครั้งละ
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเดือนนึงเนี่ยนะครับก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
โอเคแต่อาจจะมีพลาดบ้างใช่ไหมครับบวกลบเหลือสักประมาณ
อืม ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมมันก็อาจจะรวยช้าจริงๆอ่ะหนึ่งปีมันได้แค่แปดเด้งเองแต่ถ้าวันนี้คุณมองไปดิสามปีนะครับสามสิบหกเดือน
ครับ
จากเงิน สามพัน น่ะกลายเป็นเงินสองล้านน่ะคุณว่าเยอะป่ะ
เยอะมากนะ
มันเยอะมากนะมันไม่มีการลงทุนอะไรแล้วที่ได้ผลตอบแทนขนาดนี้แล้วถ้าเกิดคุณมีทุนพันเหรียญน่ะ หนึ่งพัน เหรียญสามปีคุณก็จะมีเงินเท่าไหร่นะยี่สิบกว่าล้านแล้ว
ใช่
ทนรวยให้ได้
ครับ
แล้วทุกวันนี้นะเอาเงินไปทำอย่างอื่นแล้วครับไปลงทุนในหุ้นไปลงทุนในธุรกิจนะครับ
อืม ครับ
ลงทุนในในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เราก้าวผ่านความแค่มีครับ
ครับ
เราจะไปความมั่นคงแล้วครับก็วันนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบวิดีโอนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับในช่องทาง
ครับ
YouTube นะครับฝากกด Subscribe ด้วยเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะทำวิดีโอแบบนี้นะครับเนื้อหาดีๆแบบนี้เจ๋งๆแบบนี้ที่ไม่มีใครทำนะครับไม่มีใครนะครับมาเปิดออเดอร์
อืม
ทั้งหมดให้ทุกคนดู
ครับ
เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย